สวัสดีครับครับ สวัสดีผู้ปกครองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับมาพบปะนะครับกับผู้ปกครอง เนื่องจากวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะมีศึกษานิเทศนะครับมา เยี่ยมเยือนนะครับในการจัดการเรียนการสอนทางไกล ดี แอล ที วี นะครับ ของโรงเรียนบ้านหนองกุงนะครับซึ่งก็จะไปถือโอกาสนะครับไปเยี่ยมนะ ว่า บรรยากาศการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ที่บ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่เราได้ทดลองมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีชั้นอนุบาลนะครับชั้นป สอง ป หก นะครับที่เราได้นัดหมายนะครับสุ่มเป็น กลุ่มตัวอย่างนะครับที่จะให้ทางศึกษานิเทศนะครับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งนะครับได้ไปเยี่ยมนะครับแล้วก็ไปพบนะพบปะนะเพราะฉะนั้นก็ขอนัดหมายนะครับพรุ่งนี้ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับก็มีการที่ มอบปัจจัยยากจนนะครับจำนวน สิบสาม คนนะครับซึ่งคุณครูจิดาภานะครับก็ได้ดำเนินการ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขออธิบายเพิ่มเติมว่าเป็น งบพิเศษสำหรับปัจจัยยากจนนะครับที่เขาให้มานะครับคนละหกร้อยบาทนะครับก็อยากให้เข้าใจว่าที่ไม่ได้ทุกคนเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ถูกคัดกรองนะครับเพื่อที่จะให้ อยู่ในกองทุนกสศนี้นะครับก็ถือว่าเขาให้มาแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้รับก็คืออีกเจ็ดคน อีกเจ็ดคนหรืออีกห้าคนอีกห้าคนนะครับปปปหกของปีที่แล้วนะครับจริงจบการศึกษาไปแล้วแต่ว่าเป็นงบของปีที่แล้วเราก็เลยรีบดำเนินการเพราะว่าทางต้นสังกัดนะครับเขาให้รายงานภายใน สามสิบเอ็ดพฤศจิกายนเอ้ยไม่ใช่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับให้เรียบร้อยเราจึงรีบดำเนินการนะครับโรงเรียนบ้านหนองกุงก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็พบปะผู้ปกครองเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ